โรคของ พี จี ที เอ็ม ก็คือเป็นโรคของยีน บางคนก็จะเรียกว่าโรค single gene จะเป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม เป็นยีนที่ทำให้เกิดโรค ก็คือเรารู้ว่ายีนตัวนี้หนึ่งยีนแล้วสามารถทำให้เกิดโรคตรงนี้ได้ อันนี้ก็เรียกว่าการตรวจแบบ พี จี ที เอ็ม หรือการตรวจ single gene ครับ โรคของ single gene เนี่ยมีอยู่หลายโรค เราอาจจะพูดถึงโรคที่เจอพบบ่อยๆนะโรคทาลัสซีเมียนะเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคเม็ดเลือดนะครับเป็นโรคเลือดจางโรคของกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอส เอ็ม เอ โรคที่เป็น Duchenne muscular dystrophy เนี่ยก็เป็นโรคของกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีโรคของเลือดออกง่าย อย่างเช่นฮีโมฟิเลีย โรคที่เกิดจาก Duchenne muscular dystrophy เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะซึ่งตัวที่เป็นดูเชนเกิดจากยีนตัวนี้ไม่สามารถผลิตตัวโปรตีนที่จะไปสร้างกล้ามเนื้อตัวนี้ได้นะฮะก็จะเกิดการอ่อนแรงขึ้นมานะยีนที่เกี่ยวข้องกับโรคนี้อยู่ในโครโมโซม X ซึ่งโครโมโซม X เนี่ยมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ เอ็กซ์ วาย นะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่จะเป็นโรคสำหรับการถ่ายทอดแบบ X โครโมโซมก็มักจะเป็นฝ่ายชาย ถ้ามีโครโมโซม X แล้วมียีนตัวนี้อยู่จะเป็นโรคขึ้นมาเลย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีโครโมโซม X อยู่สองตัว แต่ว่ามีอยู่ X เดียวที่มียีนตัวนี้อยู่ก็จะเป็นแค่พาหะของโรคซึ่งไม่ได้แสดงอาการครับ พอเด็กเขาเริ่มเดินแล้วเนี่ยมีอาการที่เดินลำบากเดินยากหรือส่วนใหญ่อาการเนี่ยจะแสดงอาการก่อนอายุหกปี กล้ามเนื้อก็พยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา การสังเกตก็คือว่าถ้าน่องเขาโตแล้วก็มีการเดินที่ผิดปกติเนี่ยก็น่าสงสัยจะที่จะเกิดโรคนี้ได้แล้วในอนาคตก็อาจจะเป็นโรคทางด้านข้อเข่าข้อกระดูกอะไรต่างๆเสื่อมตามไปด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มกระดูกเนี่ยมีปัญหา ยีนของโรค Duchenne muscular dystrophy เนี่ยก็มาจากโครโมโซม X ซึ่งโครโมโซม X มีเป็นสองแบบก็คือเป็นแบบยีนเด่นกับยีนด้อย ซึ่งโรคนี้จะเป็นยีนด้อยนะฮะ การรักษาก็มีอยู่หลายๆแบบหลักๆก็คือการใช้ยาพวกสเตียรอยด์จะทำให้โรคอาจจะดีขึ้นเฉยๆ การที่กล้ามเนื้อมีการอ่อนแรงค่อนข้างมากเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้การทำกายภาพบำบัดอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลับมาปกติได้ แต่ว่ามีการทรงตัวมีการเดินที่ปกติได้มากขึ้น เกิดจากยีนที่ถ่ายทอดมาจาก คุณพ่อหรือคุณแม่ โดยส่วนใหญ่ถ้ามีเด็กคนแรกที่เป็นเนี่ยเราก็จะต้องมาสกรีนนะฮะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีใครที่มียีนตัวนี้อยู่นะฮะเวลาที่เราจะทำเด็กหลอดแก้วก็สามารถที่จะคัดกรองตัวอ่อนที่ไม่มียีนตัวนั้น แล้วก็ใส่ตัวอ่อนตัวที่ปกตินะเข้าไปในมดลูกแล้วก็เป็นเด็กที่ปกติต่อไปนะฮะ